Forza สามร้อย Gen สอง นะครับ อันนี้มารื้อไฟเก่าออกนะครับ แล้วก็มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ SUNBEAM นะครับ คู่ล่างเป็นรุ่น สามสิบ วัตต์ คู่บนเป็นรุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ดวงเล็กนะครับผม ติดตำแหน่งใต้ไฟนะครับผม แบบในรูปนี้เลยเนาะ อ่ะ เรามาดูลำแสงทีละ คู่นะครับผม อันนี้ลำแสงของไฟต่ำนะครับผม อันนี้ขึ้นขาตั้งคู่อยู่นะครับ จริงๆมันจะได้ไกลกว่านี้นะครับ อ่า อันนี้ขาตั้งอ่าอยู่ที่ โช้คหน้านะครับ ก็จะขยับได้ตามมือแบบนี้ครับ รุ่น สามสิบ วัตต์นะครับ ผมปิด สามสิบ วัตต์ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมนะครับ รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าทั้งกว้างนะครับ ทั้งเข้มนะครับ ผมแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ของรุ่น ห้าสิบ วัตต์ สูงต่ำพร้อมกันของรุ่น สามสิบ วัตต์นะครับ เปิดพร้อมกันนะครับ ก็จะได้แสงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเรากดไฟสูงไฟพาสนะครับ มันจะติดสี่ดวงเลยนะครับ ผมพร้อมกันเลยนะครับ ไฟสูงนะครับ ถ้าเราปิดสปอตไลท์อยู่นะครับ เปิดพาสนะครับ ก็จะเห็น สี่ดวงพร้อมกันแบบนี้นะครับ ทั้ง สามสิบ และ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ผม แจ่มๆจบๆแบบนี้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนก็ทักมาได้เลย อันนี้ลูกค้าอยากได้สองคู่นะครับ ก็ จัดให้นะครับ เป็น แปดสิบ วัตต์นะครับ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ แปดสิบ วัตต์ โคตรแจ่มนะครับ อยากให้มาเห็นกับตานะครับ มือถือมองไม่เห็นเท่าลูกตาเราเรานะครับผม นะครับ เปิดตามยูนะครับ เราดีดพาสูงนะครับ ก็จะแบบ แจ่มแบบนี้เลยนะครับ ทั้งซอยเลยนะครับ แบบนี้นะ เปิดค้างก็ได้นะครับ เหลืองล้วนนะครับ หรือจะเปิดเป็นขาวเหลืองวิ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งแบบไม่มีรถสวนนะครับ แต่เห็นถนนได้ไกลขึ้น เพราะเห็นทั้งใกล้และไกลนะครับ อ่ะ อยากได้แบบไหนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ SUNBEAM ประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มครับผม เนี่ยนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตาแสงวิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้ครับ วิ่งไปไหนก็ไม่มีใครด่าใครว่านะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ